คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับอยู่ดีๆเนี่ย YouTube ก็ได้ทำการลบ Roblox ออกไปจากหมวดหมู่เกมใน YouTube Gaming ครับ ซึ่งทำให้คนที่เป็นครีเอเตอร์เอง หรือจะเป็นฝั่งคนดูเนี่ย ก็ได้รู้สึกงงชงนว่าทำไมอยู่ดีๆ YouTube เนี่ยถึงได้เอาหมวดหมู่ Roblox ออกไป เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ I have ซี พี ยู ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แบบครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วง แอดมินพร้อมให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังอย่างเข้าใจง่ายๆก่อนนะครับ ว่าไอตัวหมวดหมู่เกมที่ผมว่าเนี่ยมันคืออะไรยังไงนะครับตัวหมวดหมู่เกมเนี่ยมันก็คือจะเป็นตัวที่เราสามารถแท็กเกมได้ในตัวใต้ description ตัวนี้นะครับผมนี่นี่จะเป็นตัวนี้นะ ซึ่งเราเนี่ยจะสามารถเข้าไปดูได้นะครับว่าเออเนี่ยมีใครที่ทำการลงคลิปหรือทำการไลฟ์นะครับผมนะเห็นป่ะเออเนี่ยเราก็สามารถดูไลฟ์ของคนอื่นๆได้นะครับซึ่งจะเป็นหมวดหมู่ที่ทำให้ครีเอเตอร์คนเล็กๆเนี่ยสามารถมีการมองเห็นได้อย่างมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ทีนี้เนี่ยอยู่ดีๆเนี่ย YouTube ก็ทำการลบหน้าตัว Roblox Topic หายไปครับคุณผู้ชมคือไอ้หน้าเพจเนี่ยไม่มีครับแล้วก็เวลาเราจะไลฟ์หรือเราจะทำการลงคลิปวิดีโอนะครับเราก็จะไม่สามารถแท็กเกมได้นั่นเองแต่ว่าณตอนนี้ YouTube เขาได้แก้แล้วมันก็ได้กลับมาแล้วนะครับผมก็คือตอนแรกอ่ะมันจะไม่มีตัว Roblox ตัวนี้ขึ้นเลยครับอยู่ดีๆคือมันก็หายไปเลยครับจนกระทั่งตัว Twitter ของ อาร์ ที ซี เนี่ยก็ได้ทำการออกมาโพสต์นะครับว่าได้มีคนบางคนเนี่ยได้ทำการรายงาน User ว่าอยู่ดีๆ Category Roblox ใน YouTube เนี่ยได้หายไปนะครับผมซึ่งมันจะสามารถขึ้นหน้าตรงนี้ได้ด้วยนะครับนี่นะครับเวลาเราเข้าตัว YouTube Gaming นะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้นั่นเองนะซึ่ง Top Live Game เนี่ยเราก็จะสามารถมาดูได้นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยมันไม่มี Roblox ขึ้นครับคืออยู่ดีๆ Roblox ก็หายไปเลยหายไปจากหน้า Topic ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้อย่างเข้าใจง่ายๆก่อนนะครับผมว่าไอตัวหน้า Topic อย่างเงี้ยมันขึ้นมายังไงนะครับผมโดยไอตัว Roblox Topic นะครับหน้า Topic ที่ทุกคนเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับมันเป็นตัวหน้าที่ YouTube เนี่ยทำการ Auto Generate หรือทำการสร้างขึ้นมาเองนะครับผมโดยอ้างอิงข้อมูลจากตัวของ Wikipedia นะครับนี่นี่เห็นปะเขาบอกว่าเป็น Auto Generate by YouTube นะครับแล้วก็เป็น Description from Wikipedia นะซึ่งตัวข้อมูลต่างๆเนี่ยที่คุณเห็น description ตรงนี้ก็คือมาจาก Wikipedia ล้วนๆเลย เพราะฉะนั้นคนที่เป็นฝั่ง Creator เองก็รู้สึกสงสัยนะว่าเออทำไมอยู่ดีๆมันถึงหายไปเพราะว่าทั้งๆที่หน้านี้เนี่ยมันเป็นหน้าที่มันควรจะมีอยู่ตลอดเพราะมันเป็น Auto Generate by YouTube ใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชม แต่ตัวในทวิตของ อาร์ ที ซี เนี่ยก็เหมือนมีเขียนเอาไว้ข้างล่างเลยนะว่า พวกเขาน่ะได้เคลมบอกว่าเออเนี่ยเขาได้ทำการอ่าเคลียร์ตัว Roblox Category นะว่าเหมือนแบบเอาพวกสแปมหรือเอาวิดีโอที่ low quality ออกอะไรประมาณนั้นนะ ซึ่งผมรู้สึกว่าผมก็ไม่ค่อยปักใจเชื่อเท่าไหร่นะครับว่าเออมันจะเป็นการที่เขาเอาเพื่อเอาวิดีโอ low quality ออก อย่างตัวของ Geekcraft เองก็ได้มาทำการอ่าทวีตตอบนะครับว่าเออมันอาจจะเป็นบั๊กนะ เพราะว่าตัว YouTube เนี่ยมันได้ดึงตัวเกม Category มาจาก Wikipedia นะ ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวมันต้องกลับมาในเร็วๆนี้แน่ ถ้าเกิดสำหรับครีเอเตอร์คนอื่นๆที่รู้สึก concern อะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้วิวเราน้อยลงหรือว่าอะไรก็ตาม นะครับผมก็คือเขาบอกว่ายังไงมันก็ได้คืนมาแน่นอนนะครับผมแต่มันก็อาจจะช้าหน่อยก็อย่างที่เห็นนั่นแหละว่ามันหายไปตั้งแต่วันที่สี่แต่มันเพิ่งจะได้กลับมาเมื่อประมาณวันถึงสองวันที่แล้วนี่เองครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนก็ไม่จำเป็นต้องกังวลแล้วนะครับว่าเออเนี่ยมันจะแท็กเกม Roblox ไม่ได้แล้วตอนนี้สามารถกลับมาแท็กได้แล้วแล้วเวลาใครที่ทำคลิปหรือ live stream แนะนำว่าให้แท็กตัวเกมไว้ด้วยถ้าเกิดคุณเล่นหรือคุณอะไรเกี่ยวกับ Roblox นะแนะนำว่าให้แท็กเกมเอาไว้เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยมันจะทำให้ช่องเล็กๆเนี่ยสามารถมีการมองเห็นได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ